อ่ะเจอกันยามบ่ายๆสายๆเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็ เลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าพี่น้อง พามาดู พามาชมตัวอย่าง สำหรับ ข้าว ที่ไม่ควรใส่ปุ๋ยพี่น้อง ข้าวที่ไม่ควรใส่ปุ๋ย คือถ้าข้าวลักษณะ ลักษณะเนี้ย นี่ ลักษณะข้าวใบโค้งแบบนี้ ใบโค้งแบบนี้ เห็นไหมนี่ คือมองแบบนี้เนี่ยเหมือน เหมือนมันจะข้าวไม่ค่อยเหลืองใช่ไหม เออเหมือนจะเป็นเขียวๆพี่น้อง เออแต่ว่าหน้างานจริงๆนี่ มันเหลืองอยู่พี่น้อง เออเพราะฉะนั้นนี่ข้าวนี่พี่น้อง ข้าวนาปีนี่ ใบเหลือง เออข้าวสมมุตินะ ข้าวมันใบเหลือง แต่ ใบข้าวนี่มันยังโค้งอยู่แบบเนี้ย แบบเนี้ย ห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาดพี่น้องถ้าใส่ปุ๋ยไปนี่มีปัญหาทันทีพี่น้อง มีปัญหาทันทีเลยเออแล้วอย่างนี่ เอฟ ซี ก็ถามมา สรุปแล้วนี่สิให้ใส่หรือบ่ให้ใส่ เออจะให้ใส่ดีไหมหรือไม่ใส่ดี คือผมก็ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละพี่น้อง เออการใส่ปุ๋ยนี่ให้ให้ดูที่ต้นข้าวเป็นหลักพี่น้อง ให้ดูที่ต้นข้าวเป็นหลักเลยเออเพราะว่า ถ้ามาถามผมนี่ บางคนก็ถามมาบอกว่าพี่ หว่านข้าวได้เดือนหนึ่งแล้วเออน้ำก็มีแล้วใส่ปุ๋ยได้ไหม เออพี่ข้าวเหลืองใส่ปุ๋ยได้ไหม เออพี่ ไอ ช่วงนี้นี่ น้ำมาเออเราขังน้ำใส่เนี่ย หว่านปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตเลยได้ไหม เออคือมันตอบยากพี่น้องมันตอบยาก เออเพราะว่าอย่างวะติเพราะว่าผมไม่เห็นหน้างานพี่น้องเออแต่ผมนี่สิ อยากให้ทำความเข้าใจพี่น้องอยากให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร การใส่ปุ๋ยข้าวนี่ เดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง เนี่ย คือถ้าข้าวมันต้นมันเห็นบ่ เนี่ยข้าวมันต้นใหญ่แข็งแรงแบบนี้อยู่แล้วนี่ เนี่ยคือถ้าอันนี้เนี่ย วันนี้วันที่ วันที่แปดบ่พี่น้องวันที่แปดหรือวันที่เก้ามิถุนา วันที่แปดเนาะแปดหรือเก้าบ่แน่ใจ อ่าเนี่ย ลักษณะนี้เนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ยถ้าเราลงไปเดินเนี่ยมันสูงเท่าหัวเข่าแล้วนะนี่พี่น้องสูงเท่าหัวเข่าแล้ว แล้วเบื้องต้นเข่าดูต้นข้าว ใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ เห็นไหม ต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ อ่า ใบโค้งแบบเนี้ย วัชพืชก็ไม่มี วัชพืชก็ไม่มี หญ้าอิหยังก็บ่มี เห็นบ่ หญ้าอะไรก็ไม่มี เห็นไหม บ่มีเลยนี่ หญ้า หญ้าบ่มีเลยนี่ เออ และต้นข้าวก็ต้นใหญ่ ใบเขียว อืม อาจจะมีเหลืองบ้าง ใบก็โค้งบ้าง เออ แล้วก็ เขาเรียกว่าไง ความสูงพี่น้อง ความสูงของต้นข้าวเนี่ย เออ มันก็สูงเท่าประมาณหัวเข่าแล้ว อ่า ทั้งๆที่มันเพิ่งจะวันที่แปด วันที่เก้ามิถุนายนเองพี่น้อง อ่า เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่าการใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย คือเราเราอย่าไปเรียกว่าไงคือเราอย่าไปยึดหลักวิชาการ เราอย่าอย่าไปทำหลักตามหลักวิชาการเป๊ะพี่น้อง ให้พยายามยืดหยุ่นพี่น้อง พยายามยืดหยุ่น เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือจังแบบเนี้ย วิชาการเขาบอกว่าหลังจากหว่านข้าวไปแล้ว เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน เออ ให้ใส่ปุ๋ยรอบแรก เออ สูตรนั้นสูตรนี้ เออ แต่ในความเป็นจริงพี่น้องหน้างานของเราจริงๆ สมมุติว่าถ้าข้าวเราแข็งแรงต้นใหญ่แบบนี้อยู่แล้ว หญ้าก็ไม่มีอยู่แล้ว เออ แล้วตอนนี้มันเป็นต้นปีด้วย เออ แล้วตอนเนี้ยข้าวมันสูงเท่าหัวเข่าแล้ว เออ คือว่าง่ายๆก็คือมันสมบูรณ์อยู่แล้วพี่น้อง ข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เออ เรา เราไม่จำเป็นต้องใส่เลยพี่น้องเนี่ย ข้าวแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย เออ บ่ต้องใส่เลย รอบแรกไม่ต้องใส่เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสวยอยู่แล้ว เออ คือถ้าเราไปใส่นี่มันจะเป็นการไปเร่ง ไปเร่งให้ข้าวนี่มันต้นมันสูงเฉยๆพี่น้อง เออ ให้ในข้าวมันสูงซื่อๆ พอทำให้ข้าวมันสูงนี่ มันบ่มีประโยชน์อิหยังพี่น้อง มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เออ มันทำให้ข้าวนี่สูงชะลูดเฉยๆ เออ แล้ว แล้วพี่น้องคิดดู ต้นข้าวสูง เออ แล้วก็ต้นเล็กอีกต่างหาก เออ แล้วพี่น้องคิดเบิ่งบัดยามออกฮวง มัน มันสิสูงขนาดไหน อันนี้เพิ่งจะ เพิ่งจะต้นปีเองพี่น้อง เพิ่งจะต้น ต้นเดือนมิถุนายนเอง เออ แล้วพี่น้องคิดว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ย มันก็ข้าวมันก็จะกินปุ๋ยไปเรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวนาปีนี่พี่น้อง ข้าวนาปีนี่ ไม่ว่าคุณจะหว่านเร็วหรือหว่านช้าเนี่ย มันออกดอกพร้อมกันได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าใครที่หว่านแต่หัวปีเนี่ย แล้วข้าวมันสมบูรณ์ หญ้ามันไม่ค่อยมี ต้นมันใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ปุ๋ยรอบแรกบ่ต้องใส่ก็ได้ บ่ต้องไปเร่งมันหรอก เออ ที่เขาเร่งเร่งการเจริญเติบโตมันน่ะ ส่วนมากน่ะ ข้าวที่มันแคระมันแกน เออ ข้าวที่มันไม่สมบูรณ์ เออ ข้าวที่มันเขาเรียกว่ายังไง ข้าวที่มันยังอนุบาลอยู่ยังต้นน้อยๆอยู่น่ะ แต่อันนี้พี่น้องดูเนี่ย ต้นเบ้อเร่อเลยนี่เห็นบ่ ต้นบักใหญ่เลยขนาดนี้เนี่ย เออ แล้วแบบนี้นะพี่น้อง ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยไม่ต้องไปเสียเงินพี่น้อง ข้าวแบบเนี้ยดูเรื่องน้ำอย่างเดียวพี่น้องเบิ่งเรื่องน้ำอย่างเดียว เออ อย่าให้น้ำมันแห้ง เออ เพราะว่าถ้าน้ำมันแห้งปั๊บเนี่ย ย่านวัชพืชพี่น้องวัชพืชมันจะขึ้นมา เออ เพราะฉะนั้นนี่ ดูเรื่องน้ำ เออ ย่างเลาะเรื่องน้ำ ทำความสะอาดคันนา เฮ็ดทำความสะอาดคันนา อย่าให้มันรก เพราะว่าหยังถ้ามันรกนี่ น้ำมันจะรั่ว หนูมันจะมา พวกแมลง พวกผีเสื้อต่างๆ พี่น้อง มัน มันเป็นบ่อเกิดแห่ง มันเป็นบ่อเกิดแห่งโรคเด้พี่น้อง เออ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย บริเวณไหน คันนาไหนที่มันรกๆ แล้วมีผีเสื้อด้วย เออ บริเวณนั้นเนี่ยระวังให้ดี เกี่ยวกับเรื่องหนอนกอพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องวัชพืชนะ เอ้ย ไม่ใช่วัชพืช เกี่ยวกับศัตรูข้าว เออ เพราะว่า ไอ้ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยนะพี่น้อง คันนาหกนี่ มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ของแมลงต่างๆ พี่น้อง เออ พอมันเป็นที่อยู่อาศัยนี่ ก็พี่น้องก็คิดเบิ่ง พอมันสมมุติว่าพวกแมลงเนี่ย มันมาอาศัยข้างคันนา เออ มันอยู่แถวเนี้ย ก็มันรกนะเนาะ เออ แล้ว แล้วพี่น้องคิดว่ามันจะไปบินหากินไกลๆไหม มันก็ไม่บินหากินไกล มันก็จะบินลงมาหากิน หรือว่าวางไข่อหย่างแถว แถว แถวนาเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง คันนา คันนานี่ก็มีส่วนสำคัญเด้พี่น้อง เออ ที่จะช่วยในเรื่องของการลด ลดโรค ลดสาเหตุต่างๆ เออ ที่ ที่จะทำให้ข้าวเฮาเสียหายก็มีส่วนเลยพี่น้อง เออ ถึงมันไม่มีแมลง ถึงมันไม่มีอะไร อย่างน้อยอีกอันหนึ่งก็คือหนู หนูมันสิมากัด มันสิมากัดคันนา เอ้ย มันสิมาเจาะคันนา เออ เฮ็ดให้คันนาเรานี่รั่ว เออ พอคันนาเรารั่ว น้ำก็รั่วตาม มันก็สิส่งผลถึงไอ้ข้าวอีก เออ ข้าว ข้าวก็มันขาดน้ำก็อิหยังเกิดขึ้น กะหญ้าขึ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างคือมาย้ำให้พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งแหละว่า คือถ้าข้าวของใครงามอยู่แล้ว ต้นใหญ่อยู่แล้ว เออ ในช่วงเนี้ย เออ มันหัวปีอยู่แล้วเนี่ย เฮาบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง คือต้นมันใหญ่ ใบมันเหลือง เหลืองก็ปล่อยให้มันเหลืองไปพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าใส่ไปมันก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง เออ ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์ เออ ใส่ไปก็ มันจะกลายเป็นโทษซะด้วยซ้ำเพราะว่าหยังเพราะว่ามันไป ไปเร่งให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโตเออชะลูดกินปุ๋ยไปเรื่อยๆเนี่ยยืดโตขึ้นซื่อๆเออเพราะฉะนั้นนี่ข้าวใครที่งามในช่วงนี้อยู่แล้วหรือว่าใบเหลืองแต่ว่าต้นใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนี่แบบเนี้ย บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยพี่น้องไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย อืมรอใส่รับรวงทีเดียวรอบเดียวจบเลยเออแบบนั้นจะดีกว่าอ่าเพราะฉะนั้นก็ มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังเออเพราะว่าช่วงนี้ก็หลายพื้นที่พี่น้องหลายพื้นที่ก็คือว่าเนาะใครสำหรับคนที่ทำทำแต่หัวปีเออหว่านตั้งแต่ต้นพฤษภาเออหรือว่าปลายเมษาเนี่ยข้าวก็ โตเลยแหละคือจังอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เขาหว่านตั้งแต่ปลายไอ้ ไอ้ปลายเมษาพี่น้องวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเมษา เออวันนี้ก็วันที่ แปด เก้าเออมิถุนายนมันก็ได้เดือนกว่าๆแล้ว เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเขามันก็ใหญ่เลยเด้อพี่น้องอันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้องอันนี้คือ มันงามอยู่แล้วมันงามด้วยเขาเรียกว่าอะไรงามด้วยธรรมชาติของมันเออเพราะว่า ข้าวนาปีเนี่ยพี่น้องอายุของมันน่ะ ยาวนานอายุของมันยาวนานได้พี่น้องเออมันไม่ได้นับวันเหมือนข้าวนาปังเนี่ย ข้าวนาปีเราจะไปนับวัน ร้อยวันร้อยยี่สิบวันร้อยสามสิบวันบ่ได้ไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้พี่น้องเออเพราะว่าหยังเพราะว่าข้าวนาปี มันใช้แสงใช้แสงดวงอาทิตย์ใช้สภาพอากาศเป็นตัวกำหนด อืมสำคัญก็คือแสงนี่แหละพี่น้องเออแสงเป็นตัวกำหนดเลยเออเพราะว่าข้าวนาปีมันจะออกดอกเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงที่ ไอ้กลางคืนยาวกลางวันสั้น ก็คือในช่วงเดือนไอ้ตุลาพฤศจิกาเออเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะเออแสงกลางวันกับกลางคืนมันจะไม่เท่ากันมันจะออกดอกในช่วงนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หว่านเร็ว เออมันมันก็บ่ออกมันมันก็ไม่ออกดอกเร็วพี่น้องมันก็ไม่มีไอ้เขาเรียกว่า มันก็ไม่มีเมล็ดเร็วเออมันก็รอกันคือเก่าเออ ใครจะหว่านเมษาหรือหว่านพฤษภาเออหรือว่าหว่านกรกฎาหรือว่าสิงหา ก็เกี่ยวพร้อมกันในช่วงเดือนพฤศจิกาคือกันเบิดพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ยข้าวพี่น้อง ให้สังเกตต้นข้าวเป็นหลักพี่น้องสังเกตต้นข้าวเป็นหลักเลยเออไม่ต้องไปถามคนนั่นคนนี้หรอกไม่ต้องไปทำตามวิชาการเป๊ะหรอกพี่น้องเออดูข้าวของข้าวเป็นหลักเลยเออ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาลองดูพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมเออลองลองลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องทำดูเออแต่สำหรับผมแล้วนี่ถ้าต้นข้าวมันใหญ่มันสวยแบบนี้อยู่แล้วนี่เออแล้วอันเนี้ยเพิ่งจะ มิถุนาเองต้นข้าวนี่มันถึงหัวเข่าแล้วนะเออแล้วเราจะไปใส่ปุ๋ยเพื่ออะไรข้าวมันงามอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องไปใส่เออปล่อยไปจนนู่นแหละปล่อยไปจนไหน จนถึงไอ้ กันยาพู้นแหละ สิงหากันยาพู้นแหละ จั่งใส่ปุ๋ยไอ้ฮับฮวงทีเดียวเลย จบ ประหยัดต้นทุนอีกพี่น้อง เออ นี่แหละ ถ้าเราเตรียมดินดี เตรียมแปลงดี เออ หว่านถูกช่วงถูกเวลา หญ้ามันไม่มีพี่น้อง พอหญ้ามันไม่มีน่ะ การจัดการมันจะง่ายสะดวกสบาย เออ แล้วก็ลดต้นทุนอีกต่างหากเด้ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราไม่ต้องมากำจัดหญ้าไง เออ คือจั่งอันนี้หญ้าบ่มีเลย เราไม่ต้องไป เขาเรียกไม่ต้องไปยุ่งยากกับเรื่องของการกำจัดหญ้า เราดูแค่น้ำอย่างเดียว เออ แล้วก็รอใส่ปุ๋ยฮับฮวงกระตุ้นมันอีกที่นึง ไอ้ช่วงไอ้ ไอ้เดือนกันยาจบที่เดียวพี่น้อง อ่า ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังไม่ต้องเชื่อผมพี่น้องไม่ต้องเชื่อผม เออ ลองเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแหละ เออ เพราะว่าก็มีไอ้บางคนก็บอกว่า โอ้ย ผมทำนาไม่เป็น เออ วิชาการเขาบอกแบบนี้ ผมทำไมบอกอีกแบบนึง ก็คือว่าเนาะ คือเขามันวิชาการพี่น้อง แต่ว่าผมนี่มันวิชาเกิน เออ <laughs> อ่ะ โอเคพี่น้องประมาณนี้ สวัสดีครับผม